วันนี้เราอยู่ที่งานมหกรรมวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติ เราเริ่มกันด้วยการขึ้นรถไฟชมบรรยากาศรอบๆงาน เหมือนได้พาทัวร์ผ่านโซนกิจกรรมต่างๆ พอลงจากรถไฟ เราก็ไปเจอกับเพื่อนใหม่สุดไฮเทค นั่นคือหุ่นยนต์สุนัขที่เดินไปมาได้เหมือนจริง แถมยังทำท่าทางเหมือนสุนัขจริง ๆ ทั้งกระดิกหาง ก้มหมอบ และเดินวนรอบๆ แล้วก็มาถึงไฮไลท์ของงาน ชิงช้าสวรรค์ที่ตั้งอยู่กลางลานกว้าง เด็กๆ ตาเป็นประกายตั้งแต่ยังไม่ขึ้นไปนั่ง พอได้ก้าวขึ้นไปนั่ง เก้าอี้ก็ค่อยๆ หมุนสูงขึ้นเรื่อยๆ ลมเย็นพัดผ่านหน้า เสียงหัวเราะผสมกับเสียงตื่นเต้นดังอยู่รอบๆ จากบนนั้นเรามองเห็นงานทั้งหมดในมุมกว้าง หลังจากชมวิวสวยๆ บนชิงช้าสวรรค์แล้ว เด็กๆ ยังไม่ยอมให้ความสนุกหยุดอยู่แค่นั้น เรามุ่งหน้าไปที่โซนเครื่องเล่นจำลองการบิน ที่เก้าอี้สามารถขยับได้สมจริง เหมือนเรากำลังนั่งอยู่ในห้องนักบินจริง ๆ แล้วความตื่นเต้นก็พีคขึ้นอีกกับรถไฟเหาะผ่านแว่น วี อาร์ ที่พาเราเข้าสู่โลกเสมือนจริงแบบ สามร้อยหกสิบ องศา เก้าอี้โยกและขยับไปตามภาพตรงหน้า ทั้งการดิ่งลงอย่างรวดเร็ว การหมุนตีลังกากลางอากาศ รู้สึกเหมือนอยู่บนรถไฟเหาะจริง ๆ จนลืมเวลา หลังจากสนุกกับรถไฟเหาะผ่านแว่น วี อาร์ กันจนเต็มอิ่มแล้ว เราก็เดินเข้าไปในห้อง Interactive ที่น่าตื่นตาตื่นใจ ภาพจะปรากฏขึ้นมาตามการเคลื่อนไหวของเรา เหมือนเราเป็นส่วนหนึ่งของโลกเสมือนจริง โซนต่อไปก็มีเกมต่อยมวยกับหุ่น ต่อยไปคะแนนก็ขึ้น เด็กๆ เลยตั้งใจต่อยกันใหญ่ แม้บางคนต่อยรัวจนเหนื่อย แต่คะแนนยังดื้อไม่ขึ้นก็ยังไม่ยอมแพ้ <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่า อวแฟร์เป็นงานที่รวมความก้าวหน้าด้านการศึกษา วิทยาศาสตร์ และนวัตกรรมของไทยมาให้ทุกคนได้สัมผัสจริง และต่อด้วยอีกหนึ่งงานใหญ่ NSTFair สองพันยี่สิบห้า เราเริ่มจากการเดินชมบูธโครงงานของพี่ๆนักวิจัย และนักประดิษฐ์ แต่ละบูธมีผลงานสุดสร้างสรรค์ให้ดูเพียบ เจอหุ่นยนต์จากบูสเตอร์ที่ยืนต้อนรับอยู่ด้านหน้า เด็กๆ ได้เข้าไปจับมือกับหุ่น เหมือนเพื่อนใหม่อีกหนึ่งตัว โซน coding ก็น่าสนใจ เป็นหุ่นยนต์บังคับที่เด็กๆ ได้ลองควบคุมด้วยตนเอง เล่นกันเพลินจนไม่อยากออก เด็กๆ ได้เรียนรู้แบบไม่ต้องนั่งฟังบรรยาย บางบูธก็เป็นเทคโนโลยีด้านสิ่งแวดล้อม มีทั้งนิทรรศการระดับประเทศ การสาธิตนวัตกรรม และกิจกรรมเวิร์กช็อปที่เปิดโอกาสให้ทุกคนได้ลองทำจริง สองงานนี้จัดพร้อมกันที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์วันที่ เก้า ถึง สิบเจ็ด สิงหาคมนี้นะครับ